พามาชมที่ดินที่มองเห็นวิวเขาใหญ่เขาเขียว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาที่นี่เลยค่ะ สุทธาลัยเกาะเรียง ตำบลศรีนาวา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก และเข้ามาจากถนนเส้นหลักมาไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตร นั่นก็คือแปลงที่เจ็ดเนื้อที่ สองร้อยห้าจุดห้า ตารางวา ราคา หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท ด้านหน้าแปลงกว้าง ยี่สิบ เมตร ลึก สามสิบหก เมตร และด้านหลังกว้าง ยี่สิบสอง เมตร และด้านหน้าแปลงติดถนนเป็นถนนหินคุกกว้าง แปด เมตร ทางโครงการได้เกตบดอัดให้แน่นเรียบร้อยแล้วค่ะ และที่ดินได้ปรับถมให้เรียบร้อยแล้ว
และ
และยังมีน้ำไฟฟ้ารั้วคาร์บอยให้ครบเลยค่ะ และที่แปลงนี้ยังใกล้กับแหล่งชุมชน
และ
ซี เจ ตลาดนัดชุมชน อนามัยทางไม่เกิน
เดิน
สอง นาที และยังใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวหลักๆของจังหวัด
และ
เขื่อนขุนด่านปราการชล เดินทางไม่เกิน ยี่สิบ นาที และอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เดินทางไม่เกิน ยี่สิบ นาทีเช่นกันค่ะ และยังใกล้กับร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ และอีกมากมายเลยทำเลดี
ที่ดิน
มีศักยภาพสำหรับปลูกบ้านพักผ่อนในวันหยุด
เหมาะ
หรือวัยเกษียณ หรือจะทำสวนเกษตร ต้องที่นี่เลยค่ะ สุทธาลัยเกาะเรียงซื้อเงินสดหรือผ่อนกับทางธนาคาร
จะ
ทางโครงการก็ทำให้ได้ค่ะ และทางโครงการมีโปรโมชั่นเด็ดๆ ต้อนรับสงกรานต์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจะมาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะคะ
หรือ
ข้อมูลการติดต่ออยู่ท้ายคลิปเลยค่ะ